มดข่าวพาเพลินสวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน ป๊อกปิยธิดายอมรับดื่มบ่อย แต่งานไม่เคยเสียเพราะเหตุผลนี้ค่ะ สำหรับคุณป๊อกปิยธิดาที่ล่าสุดมาเล่าในรายการสารพัดเพื่อนบอกว่า ถึงว่าแม่จะดิ้งบ่อยแค่ไหนก็ตาม แต่ว่าเรื่องงานแม่ไม่เคยเสียเลย เต็มที่ตลอด โดยสาวป๊อกเผยนะคะว่าเราเองไม่เคยเสียเรื่องงาน แต่ในเรื่องของเล่นเราเองก็เต็มที่เพราะฉะนั้นต้องแยกแยะให้ออก กินได้ก็ต้องแบ่งเวลาให้ถูก และต้องมีกาลเทศะในการกิน เราทำให้เขาเห็นว่าในเรื่องงานเราเองก็สามารถรับผิดชอบได้ดี แล้วก็ในเรื่องเล่นเราเองก็อยากให้คนรับได้ในส่วนนั้นด้วย มันไม่สำคัญหรอกว่าคนเราจะดื่มหรือไม่ดื่ม มันอยู่ที่ว่าเราแบ่งเวลาถูกหรือเปล่า เท่านั้นเอง คนที่ไม่กินแต่ว่าชีวิตเหลวแหลกมันก็มีเยอะแยะไป เราก็เลยพยายามทำให้เขาเห็นว่ามันสามารถอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุข ป๊อกปิยธิดายอมรับนะคะ ดื่มบ่อยแต่ว่างานไม่เคยเสีย เพราะว่าเหตุผลนี้ค่ะ รับผิดชอบงานได้ดีค่ะ ขอขอบคุณข้อมูลจากมุมข่าวค่ะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้กับช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ